HIV ติดยากจริงเหรอ ฟังโปรบีเลยค่ะ เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะ ว่าเชื้อไวรัส HIV เนี่ยมันอยู่ที่ไหนก่อน คือจะติดเชื้อได้เนี่ยนะคะ คือมันจะต้องเกี่ยวข้องกับสารคัดหลั่งต่างๆที่อยู่ในร่างกายของผู้ที่มีเชื้อ HIV นะ เขาบอกว่ามันจะอยู่ที่เลือด มันจะอยู่ที่น้ำอสุจิ แล้วมันก็จะอยู่ในน้ำนมที่แม่ให้ลูก แล้วก็จะอยู่ในน้ำเมือก ไอ้คำว่าน้ำเมือกเนี่ยมันมีที่ไหนบ้าง นี่อย่างแรกเลยก็คือเป็นน้ำเมือกในช่องคลอดของผู้หญิง แล้วก็ยังมีน้ำเมือกในทวารหนัก และอีกที่หนึ่งที่สุดท้ายนะคะ คือจะอยู่ในน้ำเมือกก่อนที่จะหลั่งอสุจิของผู้ชาย เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราเข้าใจกันแล้วนะว่าเชื้อ HIV เนี่ยในร่างกายของคนที่มีเชื้อเขาอยู่ที่ไหนบ้าง อ่ะ อันนี้มาดูคร่าวๆก่อนนะว่าไม่ติดเนี่ยเป็นยังไงบ้างไม่ติดเนี่ยคือไม่ติดทางผิวหนัง ก็ผิวหนังเราไม่มีน้ำเมือก เพราะฉะนั้นผิวหนังไม่ติดนะ สัมผัสทางภายนอก เช่นอยู่ร่วมกันในห้องหรือรับประทานอาหารร่วมกัน หรือว่ายน้ำในสระเดียวกัน มันไม่มีน้ำพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ ลมหายใจผ่านทางอากาศก็ไม่มี แล้วก็พาหะนำโรคเช่นแมลงสัตว์กัดต่อยอย่างนี้ ก็ไม่มีเช่นกัน อันนี้เข้าใจตรงกันแล้วนะ คุณรู้แล้วว่าสารคัดหลั่งเนี่ยนะ มันมีอะไรบ้าง อันนี้มันจะส่งผ่านกันยังไงล่ะ มันจะส่งผ่านจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนได้ยังไง มันก็มีแค่สามทางเท่านั้น ก็คือร่วมเพศ ร่วมเลือด แล้วก็ร่วมครรภ์ ร่วมเพศ อันนี้ก็คือมีเพศสัมพันธ์แหละนะ ร่วมเลือดก็คือมีการถ่ายเลือด เลือดถึงกันและกันนะ แล้วก็ร่วมครรภ์ ครรภ์ในที่นี้หมายถึงตั้งครรภ์มารดาอย่างนี้นะคะ เพราะนั้นมันมีวิธีการติดต่อกันแค่สามทางแบบนี้เลย จากน้ำเมือกที่มีในร่างกาย ห้า น้ำเมื่อกี้ที่พูด การที่คนคนหนึ่งจะได้รับเชื้อ HIV เข้าสู่ร่างกายเนี่ย จะต้องประกอบด้วยสามปัจจัยต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง ปริมาณของเชื้อ คือคนที่มีเชื้อ HIV นะต้องมีเชื้อมากพอด้วย ต้องมีเชื้อเยอะนะ quality เชื้อต้องแข็งแรง เชื้อต้องมีคุณภาพอีกนะ เขาบอกว่าเชื้อเนี่ยถ้าออกมาอยู่นอกร่างกายคนแล้วเนี่ยไม่มีชีวิตนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันออกมาข้างนอกคุณภาพของเชื้อก็คือต่ำมากไม่แพร่ได้นะคะ มาถึงปัจจัยที่สามก็คือ R ก็คือ route of transmission คือมันส่งผ่านทางไหน อย่างเมื่อกี้ที่ confirm ไปแล้วนะคะ ส่งผ่านแค่สามทางนะ ร่วมเพศ ร่วมเลือด และก็ร่วมครรภ์ โอเค คำถามที่ว่า อ้าว แล้วตกลงเนี่ยนะคะ HIV เนี่ยมันติดยากจริงเหรอ ก็คือคำตอบของคำถามนี้ก็คือใช่ค่ะ การติด HIV เนี่ยก็ไม่ได้ง่าย ก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่หลายคนกลัวกันนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะประมาทได้นะ เออ คือมันมีความเสี่ยงไง ในทุกความเสี่ยงเนี้ยน่ะ มีนะคะ มีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันอย่างเงี้ย ใช้เข็มฉีดยาร่วมกันอย่างงี้นะคะ มันมีความเสี่ยงทุกอย่างเลย แล้วก็แม่สู่ลูกก็มีความเสี่ยงเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเราป้องกันตนเองเสมอ ตรวจเลือดเป็นประจำ และเปิดใจเรียนรู้เรื่องนี้นะคะ เราก็จะอยู่ห่างไกลจากความเสี่ยงได้แน่นอนนะคะ บีก็มีตัวช่วยมาฝากค่ะ นี่ ตัวช่วยของบีก็คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือตัวที่ช่วยเพิ่มเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะ ก็มีตัวอย่างให้ดูด้วยว่าผู้ที่อยู่กับเชื้อ HIV นะคะ ทานตัวนี้นะคะ เริ่มต้นจากเมื่อเดือนกรกฎานะ ซี ดี โฟร์ ตอนนั้น สามร้อยแปดสิบแปด แต่พอมามกราปีใหม่แล้วขึ้นเป็น สี่ร้อยหกสิบเอ็ด พอเป็นเดือนมกราอีกปีหนึ่งเลยนะคะ ตอนนี้เพิ่มเป็น ห้าร้อยยี่สิบ แล้ว ทานวันละหนึ่งซองนะคะ ปีครึ่ง ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ หรือมีคำถามอะไรก็แอด คิว อาร์ Code นี้มาหรือโทรศัพท์มา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย